รอดูเลยว่าจะเป็นวันไหนนะครับล่าสุดครับริชาร์ดมาสเตอร์ครับ ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกบอกว่าได้วันพิจารณาข้อหาของแมนซิตี้แล้วตอนนี้นะครับ ล่าสุดทางด้านของริชาร์ดมาสเตอร์นะครับ ซี อี โอ ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยืนยันว่ามีการกำหนดวันพิจารณาข้อหาทำผิดกฎการเงินของแมนซิตี้แล้วแต่เปิดเผยไม่ได้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนครับแมนซิตี้ถูกตั้งข้อหาเลยหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงจากการทำผิดกฎเกี่ยวกับการเงินหลังมีการสอบสวนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เคยมีรายงานว่าการพิจารณาข้อหาของแมนซิตี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับโดยที่สโมสรจะต้องรับฟังการพิจารณาจากคณะกรรมการอิสระ ช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาครับมาสเตอร์ต้องไปตอบคำถามกับสมาชิกรัฐสภาของอังกฤษและหนึ่งในนั้นคือเรื่องข้อหาของแมนซิตี้ มาสเตอร์ได้ยืนยันว่าพวกเขากำหนดวันพิจารณาข้อหาของแมนซิตี้แล้วและเขาบอกเพิ่มเติมว่าแต่ผมเปิดเผยไม่ได้ว่าจะเป็นวันไหนมาสเตอร์ยังยืนยันนะครับว่าข้อหาที่แมนซิตี้พบนั้นเนี่ยมีความแตกต่างจากที่เอเวอร์ตันและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์โดนนะครับหลังทั้งสองสโมสรเนี่ยเพิ่งโดนข้อหาเกี่ยวกับผิดกฎการเงินมาแบบสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนวันจันทร์นะ ข้อหาของแมนซิตี้ครับทั้งหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงนั้นรวบรวมมาจากสิบสี่ฤดูกาลที่พวกเขาลงสนามมานับตั้งแต่ซีซั่น สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับ ข้อหาเหล่านั้นยังรวมถึงรายงานการเงินและไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่แมนซิตี้ก็ปฏิเสธข้อหาเหล่านั้นรายงานก่อนหน้านี้ครับอ้างแหล่งข่าวว่าบทสรุปของเรื่องนี้น่าจะต้องรอจนกระทั่งจบฤดูกาลหน้าครับซึ่งเป๊ป กูเดล่าตอนนั้นเนี่ยจะหมดสัญญากับแมนซิตี้พอดีเลย เอ่อตอนนี้ครับอยู่ระหว่างขั้นตอนอันเป็นความลับซึ่งเป็นเรื่องของการรวบรวมหลักฐานและจากการพูดของพยานนะครับและน่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกหลายเดือนข้างหน้าอีก แต่ว่าหากมีการล่าช้าเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้บทสรุปต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับแถมถ้ามีฝ่ายไหนคิดว่าควรต้องอุทธรณ์ก็จะทำให้เรื่องดำเนินไปยาวนานกว่าเดิมอีกครับยืดเยื้อโอ้โหยาวไปอีกครับไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงแต่ทางด้านของริชาร์ดมาสเตอร์ครับยืนยันว่าได้วันพิจารณาข้อหาของแมนซิตี้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหนเพราะเขาไม่เปิดเผยนะครับ ต้องมารอฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคดีความหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงเรื่องผิดกฎการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับต้องมาตามว่าจะเป็นวันไหนที่แมนซิตี้จะโดนพิจารณาคดีจวด